อ่ะสวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Swensen's นะครับผมสาขาสีลมเอ็ด นะครับ ก็มีเมนูใหม่มาอีกแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องสีลมเอ็ดครับ เมนูเนี้ยสามารถหารับประทานได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ก็คือ Toasty sundae นะครับ ขนมปังกรอบนุ่มเนยฉ่ำโดนใจคนอยาก toast นะครับผมมีเมนูหน้าตาแบบไหนกันบ้างอ่ะเปิดมาเอ่อเมนูกันเลยดีกว่าครับ นี่โอ้โห น่ารักเนอะ ดูดิ <laughs> มีนั่งด้วย บานอฟฟี่ Toasty sundae นะครับสไตล์กล้วย นะครับ ทอฟฟี่กล้วยกล้วยทอฟฟี่นะครับบานอฟฟี่ซันเดย์เอ่อบานอฟฟี่ Toasty sundae ครับร้อยยี่สิบเก้าบาท นะครับ บานอฟฟี่สุดโปรดของเราสาวกขนมหวานนะครับ ครับผม นะครับ แล้วก็โอ้โหมีไอศครีมวานิลาด้วยนะครับ แล้วก็กล้วยหอม top ด้วยผงโกโก้นะครับ มากับโอริโอคุกกี้กรุบกรอบ นะครับวิปครีมอีกต่างหากนะครับโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ แล้วก็นี่ครับนูเทลล่านูเทลล่าเฟเรโร Toasty sundae นะครับโอ้โห อันนี้ครับ triple choc กับ นูเทลล่าเฮเซลนัทนะครับกับเฟเรโรช็อกโกแลตพร้อมไอศครีมช็อกโกแลตสุดคลาสสิกเคี้ยวกรุบกับอัลมอนด์เนียนละมุนกับวิปครีมอ่านี่ครับร้อยสี่สิบเก้าบาท แล้วก็อันนี้ครับ Mixed Berry Toasty sundae อันนี้ออกแนวเปรี้ยวๆหวานๆนะครับรักเบอร์รี่แบบขั้นสุดกับเนื้อ mixed berry พร้อมซอสเปรี้ยวทานคู่กับไอศครีมเบอร์รี่สตรอเบอรี่และวิปครีม signature แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Butter Toasty sundae ครับเป็นเนยนะครับก็คือ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้จะเป็น butter toast สุดฮิตทานคู่กับไอศครีมวานิลา signature นะครับวิปครีมสูตรลับจาก Swensen's พร้อมเคี้ยวกรุบกับอัลมอนด์แสนโปรด นะครับ แล้วก็สามารถรับประทาน นะครับกับกาแฟ ในราคาพิเศษได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่ร้อน นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าปกติกินแก้วเดียวหกสิบห้าแต่ถ้ากินเอ่อ toast กับ อ่าอเมริกาโน่ใช่ไหมครับซื้อแลกซื้ออเมริกาโน่ในราคาหกสิบบาท แต่ถ้าเป็นคาปูชิโน่จากปกติร้อยสิบถ้าถ้าเดี่ยวร้อยสิบแต่ถ้าซื้อคู่กันจะเจ็ดสิบนะครับเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะ แล้วก็ลาเต้ร้อนก็ราคาร้อยสิบถ้าต่างหากร้อยสิบแต่ถ้าเกิดซื้อคู่กับ toast ก็ เจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ โอเค และยังมีเมนูอื่นๆเราทอมท็อปปี้แนะนำ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยบุกไข่มุก กาแฟชาไทย Everything ช็อกโกแลตรวมถึงยูสุชีสเค้กรวมถึงยูสุอูเมะ เชอร์เบตนะครับ แล้วก็วิปครีมนมกล้วยหอม แล้วก็ butter toast แล้วก็อย่างอื่นมากมาย ซอสคาราเมลเอย ซอสผสมเนย mixed berry รวมถึงอัลมอนด์นะครับโอ้โห จัดเต็มกันแบบนี้ต้องที่นี่ครับ Swensen's นะครับ กับ Toasty sundae นะครับผม แต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ทานเนาะไม่เป็นไร เรารีวิวให้ก่อน เรามานำเสนอให้ก่อนรวมถึงนี่ครับ Hot serve แพนเค้กครีมสด โอ้โห นี่ครับ มี สาม แบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กกล้วยหอม caramelize นะครับ หรือว่าจะเป็นแพนเค้ก mixed berry crumble แล้วก็แพนเค้ก KitKat ช็อกโกแลตนะครับสามแบบให้เลือกเพียงเมนูละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ เขาก็ต้องเขาต้องพูดบอกเพียงแหละ ถ้าเมื่อเกิดบอกราคาตั้ง <laughs> มันจะดูแพงใช่ไหมแต่พอเพียงหรือแค่มันจะถูกลงขณะที่ตัวเลขเนี่ยมันไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้ว่าเราถ้าใช้คำให้มันถูก เรามันจะทำให้ออกมาดูดีได้ <laughs> นะ เพียงเมนูละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ขอตัวรับประทานก่อนนะครับไอติมจะละลายแล้วนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ได้ในการกินกับโต๊สครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ